สวัสดีครับนี่ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ เมืองบันดุงนะครับ ชื่อว่า Tangkuban Parahu นะครับ เป็น ปากปล่องภูเขาไฟนะครับที่ดับแล้ว นะครับ เคยระเบิดแล้วแล้วก็ดับแล้ว แล้วก็ อาจจะยังคงมี ความร้อนหลงเหลืออยู่ นะครับ เป็นควันพวยพุ่งอยู่ข้างล่างนะครับ สูงสุดแล้วนะครับ เป็นแล้วก็พร้อมกับกลิ่นกำมะถันนะครับ ฉุน ครับ ก็ ดูบรรยากาศรอบๆครับ เสียงคนพากย์ไม่เพราะเท่าไหร่ ครับวันนี้วันหยุดครับ คนน้อย พรุ่งนี้วันเลือกตั้งเปอร์มิลู เปอร์มิเล อุมุม นะครับ ก็คึกคักทีเดียว ก็เดี๋ยว ยืนดมกลิ่นกำมะถันให้อิ่มสักหน่อยแล้วก็ค่อย ขี่รถวนๆไปดูข้างล่างไปดูร้านขายของฝั่งโน้นนะครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ก็ มากับเจ้านี่ครับ มิโอ เช่ามาวันละ 50,000 รูเปียหรือว่าประมาณ150 บาทนะครับปั่นจักรยานขึ้นมาไม่ไหวนะครับสังขารไม่เอื้อแล้ว ก็เลยต้องใช้ตัวช่วยครับ ครับก็ ค่อยเจอกันในคลิปหน้าครับ ครับ ขณะนี้ ยังอยู่ที่ Tangkuban Parahu นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดชมวิว ที่เขาสร้างขึ้นสูงขึ้นมานะครับเพื่อจะให้เห็นวิวโดยรอบนะครับอันนี้สร้างอยู่ บนหลังคามุศลา <coughs> ครับ ภูเขาฝั่งโน้นก็คือที่เป็น หลุมภูเขาไฟเมื่อกี้นะครับนี่ก็ตรงนี้จะสามารถเห็นวิวได้โดยรอบ นะครับ นี่ก็คือทางที่เราเข้ามา เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เลยไปก็จะเห็นวิวของ เมืองนะครับที่อยู่ข้างล่าง เมืองเลมบัง มั้งครับ กล้องนี้พอ เงยสูงหน่อยมันจะมืดนะ ก็ให้ดูวิวโดยรอบๆนะครับ รีบถ่ายซะก่อนนะครับ ฟ้ามืดมาแล้วครับฝั่งนู้น เห็นวิวโดยรอบเลย แค่นี้ก่อนนะครับเวลาสั้นๆ ครับมาต่อกันคลิปที่3นะครับ นี่จากจุดที่เราชมวิวอยู่ที่บนหลังคามุสลาเมื่อกี้นะครับ เราก็ มาอีกหนึ่งจุด ชมวิวนะครับที่อยู่ ข้างๆปากปล่องภูเขาไฟนี่นะครับ ก็ ทำบันไดขึ้นมา แล้วก็ สามารถที่จะมองลงไปยังข้างล่างได้นะครับ อย่างชัดเจนโดยรอบ พูดดังไม่ได้นะครับคนอินโดหันมามองว่าภาษาอะไร แล้วก็จะมีทางเดินนะครับชมวิวไป ครับ เกือบรอบนะครับครึ่งรอบของปากภูเขาไฟนี่นะครับ อยู่ไกลๆโน้น ครับหมดความสามารถของกล้องมือถือแล้ว ได้แค่นี้ครับ ต่อไปก็จะให้ดู วิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะครับก็ ประกอบอาชีพกัน ครับ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของ อินโดนีเซีย ก็คือเต้าหู้ นะครับแล้วก็เต้าหู้ทอด แล้วก็ อะไรต่อมีอะไรสามารถทอด ลงไปได้ในกระทะเดียวกัน ครับ ก็แก้หนาวได้ดีนะครับ ทานเต้าหู้ทอด บนศาลาก็มี สินค้าของที่ระลึกของกินกระจุกกระจิกนะครับขายอยู่ เดินมาดูฝั่งนี้ <coughs> ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ มีอยู่โดยทั่วไป ครับก็ นี่ คลิปที่3แค่นี้ก่อนนะครับ ครับมาต่อกันอีกมุมหนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้ก็เดินลงมานะครับข้างล่าง ทำบันไดนะจากจุดชมวิว ในตอนที่3เมื่อกี้นะครับ เห็นอยู่แล้วก็มีบันไดทางเดินลงมานะครับ ก็ เดินลงมา ก็จะได้บรรยากาศแบบ ใกล้ชิดกับ ปล่องภูเขาไฟเข้าไปอีกนะครับเพราะว่า มันจะต่ำเป็นที่ต่ำลงมาครับ เหมือนกับว่าได้ลงมาอยู่ในบ่อ นิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ความจริงก็ยังอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้ลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าจะไม่มีทางลงไปนะครับ ไม่มีทางไม่มีร่องรอยการเดินลงไป นอกจาก ไม่รู้ใครแอบลงไปบันทึก อะไรไว้เมื่อไหร่นะครับข้างล่างนั้น แล้วก็ไม่มีทางเดินลงนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวลงไปคงจะ ลงไปไม่ไหวนะครับเพราะว่ากลิ่นกำมะถัน มัน คละคลุ้งเข้าจมูกนะครับคงจะหายใจไม่ได้ นักท่องเที่ยวก็จะเดินไปนะครับดูวิวแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับจะทำเอา ฝั่งนี้ก็รั้วเป็นไม้นะครับ อยู่บ้างหลุดบ้าง พอแข็งแรงอยู่ ครับ นี่เป็นภาคพิเศษนะครับให้มาดู วิธีการก่อสร้าง ทำเสารั้วนะครับนี่ต่อไปจะทำรั้วลักษณะนี้ครับ เป็น เสาซีเมนต์ครับ แต่กว่าจะมาเป็นเสากลมๆแบบนั้นนะครับมาดูกระบวนการนะครับกรรมวิธีการ สร้างว่าทำยังไงนะครับ นั่นไงครับ ก็คือมาจาก ตะข่ายลวด เอามาม้วนกลมๆเข้านี่เองครับ แล้วก็ เทปูนเข้าไป กรอกปูนเข้าไปนะครับกรอกปูนเข้าไป นะครับ ก็ ฝั่งโน้นที่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ ดูสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ กระบวนการ ร่อนทรายแยกทรายของอินโดนะครับก็ยังเป็นกระบวนการแบบ ดั้งเดิมอยู่นะครับ นี่มาดูของเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ เดี๋ยวคงจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ วาดลายเป็นเสาให้เป็นเนื้อคล้ายๆกับ เนื้อไม้นะครับ นะครับ อีกตอนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นทางเดินที่เดินวนเข้าไปนะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะวนไป ทะลุ ทางโน้นได้นะครับ ก็พยายามเดินไป เดินเข้าไปก็ยิ่ง ทางเส้นทางนะครับ อันนี้อย่างเรียบแล้วนะครับ พอเดินเข้าไปก็ปีนเขา ยิ่งไปยิ่งมืดยิ่งไปยิ่งมืดเข้าป่านะครับจนกระทั่งว่าสุดทาง <laughs> แล้วไปเจอ ถ้ำ คล้ายๆถ้ำ สร้างขึ้นนะครับ เป็นช่องเป็นถ้ำสูงประมาณสัก2 เมตร กว้างสักประมาณ ไม่ถึง1 เมตรนะครับ50 เซนติเมตรหรือว่า75 เซนติเมตร คนเข้าไปได้แล้วก็ แต่มันมืดครับไปข้างในไม่เห็นนะครับแต่ได้ยินเสียง คนกำลัง อ่านกุรอานหรือว่า อ่านอัลฟาติฮะห์แล้วก็น่าจะมีมากกว่า1คนนะครับ กำลัง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า คงไม่รบกวนเขาก็เลย สุดทางก็เลยเดินถอยหลังกลับมานะครับเนี่ยเส้นทางนะครับ ก็ นี่ก็คือ กาวาปุเต้อยู่ข้างล่างโน่นเอ้ย บุกไม่ใช่กาวาปุเต้นะครับ ไหนนะครับนู่นครับ Tangkuban Parahu แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดิน นะครับ เส้นทางนี้ลงไป ไม่มีใครแล้วนะครับ ฟ้าก็อึมครึมอึมครึม วันนี้คนน้อยด้วย ก็ตอนนี้ก็เลย เดินอยู่คนเดียว ครับ ว่าจะไปให้ถึงฝั่งโน้นนะครับ แต่มันไม่ทะลุกัน ยิ่งไปยิ่งขึ้นเขา ก็เลย ลงมาดีกว่านะครับ ฟ้ามันมืดด้วย นะครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เดินลงไป <coughs> ตามเส้นทางนี้แหละ คงจะ บ่าย 2:49นะครับ ก็นี่นะครับ สภาพเส้นทาง ที่ไม่มีกลีบกุหลาบ แม้แต่กลีบเดียว อย่างเรียบแล้วนะครับเนี่ย ครับดู ตรงนี้จะเห็น ควันของกำมะถันและก็บ่อ ปล่องบ่อปากบ่อนะครับ ซึ่งมองจากฝั่งที่เรามาแรกๆจะไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเห็น ชัดหน่อยฝั่งนี้นะครับ สูบเข้าไป เห็นคราบเหลืองๆเขียวๆนะครับ ก็สูดเข้าไปเป็นพิษนะครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อ ระบบทางเดินหายใจและก็ชีวิตได้ ครับ มาแล้วครับ ก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็คง นู่นนะครับจนถึงฝั่งโน้นนะครับข้างล่าง ก็ คลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้ครับ